เรื่องภาคใต้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าเพื่อไทยเราเดิมนะครับเรามีจุดอ่อนมากเราเห็นจุดอ่อนอย่างนี้เนี่ยเราต้องเติมเต็มและสร้างความเข้มแข็งตรงนี้ให้ได้ ครับเรื่องภาคใต้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าเพื่อไทยเราเดิมนะครับเรามีจุดอ่อนมาก ในเรื่องของตัวผู้สมัครและก็ผู้ทำงานในพื้นที่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดอ่อนของเราเราเห็นจุดอ่อนอย่างนี้เนี่ยเราต้องเติมเต็มและสร้างความเข้มแข็งตรงนี้ให้ได้ นะครับพรรคเพื่อไทยในยุคที่ผมเข้ามารับหน้าที่นะครับก็วางวางแนวทางไว้ต่อเนื่องจากท่านหัวหน้าสมพงษ์นะครับ ซึ่งโครงสร้างนี้เนี่ยเป็นโครงสร้างที่คิดไว้แล้วก็คือว่า เราให้ความสำคัญกับคนพื้นที่เข้ามาเป็นตัวแทนเบื้องต้นนะครับที่ที่เราใช้คำว่าประธานโซน และเราให้ความสำคัญเชิงพื้นที่ด้วยนะครับประธานโซนนี่ก็เลยถูกแบ่งเป็นสี่โซนใหญ่นะครับ ตามลักษณะพื้นที่ของภาคใต้เรา ฝั่งอ่าวไทยนะครับมีอ่าวไทยบน อ่าวไทยล่าง นะครับอ่าวไทยล่างเช่นจังหวัดทางสงขลานี่คืออ่าวไทยล่างนะครับ จังหวัดสงขลา พัทลุงสตูลนี่อ่าวไทยล่าง ขึ้นไปจากนั้นก็จะเป็นอ่าวไทยบนเราแบ่งเลยครับแบ่งเป็นโซนนะครับ แบ่งเป็นโซนอันดามัน ฝั่งอันดามันนะครับและสามจังหวัดชายแดนใต้ เพราะฉะนั้นแต่ละโซนก็จะมีตัวแทนของเราที่ทำหน้าที่เป็นเป็นประธานโซนอยู่ ซึ่งจะเป็นผู้ เป็นแมวมอง เป็นผู้สรรหาเบื้องต้นเสนอชื่อ คนที่มีความพร้อมมีความเหมาะสมให้กับทาง กรรมการโซนเข้าประชุมกันและส่งมาที่พรรค พรรคเราเนี่ยก่อนเข้าสู่กระบวนการการกฎหมายนะครับเราก็จะมีคณะทำงานมากลั่นกรอง เพื่อเตรียมประกาศว่าคนนี้จะถูกส่งเป็นว่าที่ผู้สมัคร ขณะนี้ภาคใต้เราอยู่ในขั้นตอนนี้ครับแต่ภาคใต้ต้องยอมรับว่า มันจะมีความลำบากนิดหนึ่งเนื่องจากว่า เราไม่มีเสมือนตัวใหม่เลย แต่ละโซนจะส่งมาใหม่เพราะฉะนั้นมันจะมี นอกจากประธานโซนแล้วเนี่ยก็จะมีคนอื่นที่เขามีความหวังดี อยากเห็นพวกเรามีตัวเลือกหลายๆก็ส่งเข้ามาอีก
ครับ
นะครับ
ครับ
ซึ่ง ลักษณะตัวเหล่านี้ผู้สมัครว่าที่คนสนใจเหล่านี้นะครับที่จะแสดงเจตจำนงก็ต้องเข้าสู่กระบวนการการพิจารณาของพรรคด้วย
ครับ
อันนี้เราก็จะเลือกจากตรงนี้ให้ดีที่สุดครับหลังจากนั้นก็ส่งมาบอกกับพื้นที่ว่าคนนี้เช่นฮานาฟี ว่าพรรคเลือกฮานาฟีแล้วขอให้พี่น้องช่วยสนับสนุน
อืม
ก่อนจะเข้าสู่กระบวนการการทำตามกฎหมาย
ครับ
นะครับกรรมการสรรหามาทำเรื่องของ primary vote primary vote เสร็จเข้าสู่กรรมการสรรหาให้กรรมการบริหารประกาศอันนี้เป็นเรื่องที่เราเรา เรา มีขั้นตอนกระบวนการทำอย่างนี้และจะทำให้เร็วที่สุดครับมั่นใจว่า
ครับ
เดือนเมษายนนี้น่าจะจบครับเราจะประกาศเป็นว่าที่ผู้สมัครก่อน
ครับ
เพราะว่ากระบวนการของเป็นผู้สมัครเนี่ยมันจะเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายอีก
ครับ
สองขั้นตอน
รวมใหญ่
เราแบ่งเป็นโซนครับเพราะว่าลักษณะอันดามันก็มีลักษณะเฉพาะต่างหาก
ครับ
สามจังหวัดชายแดนใต้ก็มีลักษณะเฉพาะต่างหาก
ครับ
แม้แต่อ่าวไทยบนล่างก็มีลักษณะเฉพาะครับเราเราให้ความสำคัญเป็นลักษณะเฉพาะแต่ละกลุ่มเลย
อืม
เราจะไม่ตัดเสื้อโหลครับ
ครับ
ใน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 มุมของเรานะครับเราต้องยอมรับว่าคนรุ่นเก่าเราเนี่ยหายากนะครับเพราะเราไม่มีสสในพื้นที่เลยหรือเคยมีแต่ว่าก็อดีตนานแล้ว
ครับ
ฉะนั้นคนที่เราได้รับเนี่ยต้องถือว่าเป็นคนใหม่
ครับ
แม้อายุอานามจะมีความแตกต่างไล่เลี่ยกันนะครับ
ครับ
แต่เราถือว่าเป็นคนใหม่ เป็นคนใหม่เพราะฉะนั้นระดับให้ความสำคัญเนี่ยเราให้ความสำคัญเท่ากัน
ครับ
ก็ไปดูศักยภาพว่า ผู้ที่ถูกเสนอมาอย่างเช่นเขตฮานาฟีนะครับเมื่อก่อนมีสองสามท่านนะฮะ
ครับ ครับ
เราก็กรองกรองกรองเรื่อยๆ นะครับกรองจนกระทั่งได้หยดสุดท้ายก่อนที่จะเสนอชื่อว่าเป็นผู้ว่าที่ผู้สมัครเราอยากให้ให้คนพื้นที่มีส่วนร่วมมากที่สุดครับอย่างวันนี้เนี่ยผมดีใจมากครับที่พี่น้องมาเป็นสักขีพยาน สำหรับฮานาฟีอย่างนี้นะครับอย่างเขตของบุรหันเนี่ยก็เราก็ไปดูในพื้นที่นะครับ